กลับเข้ามาสู่ช่วงฮารูฟรึบกันต่อครับ ตอนนี้หมายเลขสองนั้นก็ฟรึบไปเรียบร้อยแล้ว ไปชมหมายเลขหนึ่งความหวังของคุณใหม่กันก่อนเลยครับ
สมจิตเนี่ยเขาเหมาะสมที่จะต่อยมวย
ยัง
ไม่น่าจะเล่าเรื่องอะไรตลก
ฟึบไม่ฟึบรู้กันเอาเลยครับ
ครับ ครับผม อ่าก่อนอื่นนะจะจะขอกล่าวถึงพ่อนิดนึงคือพ่อผมทำงานเป็นราชการรับราชการ รับราชการหลายคนคิดว่าต้องเป็นอะไรครับ ตำรวจทหาร ครูใช้หมดเลยครับเพราะผมรับหมดเลยครับรับตั้งแต่ต้นซอยไปถึงท้ายซอย ครับผมเวทนั่นเองครับเอาง่ายคือเข้าเรื่องเลยเลยกัน รู้สึกจะเป็นวันวันตังออกสิ้นเดือน ไปสังสรรค์กับเพื่อนมา สักตีสามตีสี่เอาละ จะกลับบ้าน พอดีทางกลับบ้านมันเป็นหลังวัด ผมก็เอาละเมาละ ขับรถ เอาแล้วเบิ้ลรถไป มองซ้ายมองขวา พอจะถึงหลังวัดปุ๊บ รถกระตุกปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอารถดับจะกลับบ้านแม่งทางก็เปี่ยวอ่ะใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมไฟก็ไม่มีทางก็เปี่ยวบ้านหลังนี้เพิ่งมีคนตาย ตัดสินใจอยู่นานเอาเป็นไงเป็นกัน สักพักเดินไป ขาวๆมาเลยฟูบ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 เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว เอาไงดีวะ เอาวะ จะทิ้งรถก็ทิ้งไม่ได้ สมบัติชิ้นสุดท้ายที่แม่ทิ้งไว้ให้ ตัดสินใจเลย เป็นไงเป็นกัน อันนั้นก็ฟ้าบฟ้าบฟ้าบมาเราก็เดิน สักพักเท่านั้นแล้ว ดำทะมึนทะมึนมาเลยปุ๊บ ตายหมาดำข้ามถุงเลย โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ้าว
เอาละ
ไม่
เอาละ
ไม่ไปไหนแล้ว
ไม่หา ลงรูไปแล้วคุณ
ฟรึบไปอีกหนึ่งแล้วครับ ความหวังของน้องใหม่ ตอนนี้เหลืออีกเพียงแค่สองคนนี้เท่านั้นครับ
อ้าวหมายเลขสามของคุณแท็ค ภรัณยูแล้วครับมาดูกัน
จะฟึบหรือไม่ฟึบนะครับคณะกรรมการอ่ะเอาเลยครับ
กรรมการใจเย็นนะครับ ลองดูก่อนอันนี้ไม่เคยเล่นมุกนี้ที่ไหนมาก่อนนะครับ ทำไมไม่หานี่
เริ่มเลยครับ
เกี๊ยวซ่า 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 เฮ้ย มันไม่หา แต่มันไม่ตลกอะครับ มันก็ต้องตกไปตามธรรมดา
คือผู้ชายคนนี้เขาไม่ได้รับทฤษฎีมาว่าถ้าพูดเขาว่าเกี๊ยวซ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 ่าจะฮา
แล้วเขาก็เลยถืออันนี้มาอันเดียวเลย
เขาเลยลองนี่เลย
ฟรึบตามๆกันไปอีกแล้วครับสำหรับหมายเลขสามเหลือเพียงแค่หมายเลขสี่ของพี่จิ้มเท่านั้นไปชมกันเลยครับ
จะฟึบหรือไม่ฟึบลองเลยครับ
เรื่องที่ผมจะเล่าเรื่องเนี้ย มีชื่อเรื่องว่าบ้านผีสิง จริงๆไม่ใช่เรื่องตลกหรอกน่ากลัวเลยแหละ ก็มีวันหนึ่งหลังเลิกเรียนเพื่อนผมคนหนึ่งก็มาชวนว่าเฮ้ย เจอบ้านร้างว่ะไปลองของกันไหม เฮ้ยไม่เอาไม่เอามันก็คะยั้นคะยอครับตอนแรกไม่ยอมไป มันคะยั้นคะยอมากเลยอ่ะไปก็ได้วะก็เลยไปกันสามคน พอไปถึงอะก็เป็นบ้านร้างเป็นบ้านร้างทรงไทยสองชั้น ไปถึงผมก็เปิดประตู เพื่อนก็บอกเฮ้ยเฮ้ยทำเลยเข้าก่อนเข้าก่อนเฮ้ยเฮ้ยมึงชวนมาเข้าดิเฮ้ยมึงเข้ามาเลยเข้าเลยเอาเข้ามาได้วะเดี๋ยวไปเฮ้ยต่างปุ๊บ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 ไปนะเฮ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันก็บึ้มบึ้มบึ้มมาแล้ววู้วู้วู้เฮ้ยอะไรวะอะไรวะมอเตอร์ไซค์มาบึ้มบึ้มบึ้มเฮ้ยอะไรไปเฮ้ยเฮ้ยคือการคือการคือการแล้วก็เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนบอกเฮ้ยมาแววมาแววเฮ้ยอะไรวะอะไรวะอะไรมาแววอะไรวะเดี๋ยวไปเฮ้ยเฮ้ยเปิดหน้าต่างหน้าต่างปุ๊บปุ๊บปุ๊บประตูไม่เปิดเลยอาดอาดเฮ้ยมาแววมาแววอะไรวะอะไรวะอะไรวะเดี๋ยวไปเฮ้ยเฮ้ยไอ้เพื่อนผู้หญิงบอกไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วปวดฉี่ปวดฉี่ปวดฉี่แล้วเฮ้ยห้องน้ำนี่ห้องน้ำนี่เดินไปห้องน้ำห้องน้ำมันโอ้โหน้ำไหล เฮ้ยมาเลยมาเลยเข้าเลยเข้าเลยไม่เอาไม่เอาไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วกลับเลยกลับเลยกลับเลยเฮ้ยกลับเลยมาเลยมาเลยมาแล้วเพื่อนผู้หญิงมาแล้วมาแล้วไปหวานเลยหวานเลยหวานหวานเฮ้ยมาเลยออกมาผู้หญิงก็ออกไปแล้วปุ๊บทีนี้ผมก็เหลือผู้ชายสองคนก็เลยขึ้นไปชั้นสองเฮ้ยเปิดประตูห้องไปปั๊บเจอกระจกเงาโอ๊ยหอมหัวแม่แม่เพื่อนมาแววมาแววอะไรอะไรมาอะไรมานั่นไงมาแววเฮ้ยเงากูเองเงากูเองมาแววมาแววเฮ้ยไม่ไหวแล้วเว้ยไม่ไหวแล้วเพื่อนวิ่งหนีออกไปจากบ้านผมก็ออกตามไป จบ
ต้องขอบอกครับว่า ไม่เคยมีใครเล่าสไตล์นี้มาก่อน และผมไม่คิดด้วยว่าจะผ่าน แต่ปรากฏว่าผ่านครับยินดีด้วย
และก็เป็นหมายเลขสี่นั่นเองครับที่รอดพ้นจากฮารูฟรึบไปได้รับเงินรางวัลจากบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่าไปเลยครับ
นี่แหละฮะฮารูฟุบถ้าไม่ฮาจะอยู่ทำไมครับลงฟุบไปเลย
มันไม่ได้ตลกที่เรื่องมันตลกด้วยด้วยตัวเขาเองเขาเล่าเรื่องอะไรก็ได้
ฮา ด้วยท่าทาง คือแต่ไงก็ตามแต่ในกล่องของเราสามนาทีนี่เอาให้ฮา
ถูกไหม เออ เออ
เพราะนั้นนะครับในข้อนี้นะครับฮารูฟึบพี่จิ้มตอบถูกได้สองคะแนน ช่วงหน้าครับแจ็คพอตเผาขนครับโชคลาภหรือสัตว์ประหลาดจะหล่นใส่หน้ากันแบบโนเนียกันเลยครับพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ